จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ของเราทำงานได้ไวแบบนี้ มาลอง test การเปิดเครื่องกันดูนะครับ ผมจะกด power on แล้วก็กดเริ่มพร้อมกัน เริ่มแล้วนะครับ ประมาณ สิบสองจุดเจ็ดหก วินาที ในการบูต Windows สิบ ตัวนี้แรมเป็นแรม สี่ จิกนะครับ ตามสเปคของเขานะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูสเปคในคลิปได้เลยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ลูกค้าซื้อมาบอกว่ายังไม่เคยอัปเกรดเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ออกจากร้านมานะครับ ซื้อเครื่องมาได้ประมาณ สี่ ปีโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ อ่า เอ็ม เอส ไอ หกสอง เอ็ม เจ็ด อาร์ ดี เอ็กซ์ นะครับ ตามสเปคเดิมของเขาเลยเนี่ยก็จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด พี ซี ไอ อี Gen สาม นะครับ ก็คือสำหรับใส่แบบ SSD แบบ เอ็ม ทู นะฮะ ก็จะเป็นแรม สี่ จิกนะครับ จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้นะครับ ก็จะเป็น Key Chip นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า Color Booster โฟร์ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเขาแล้วกันเนาะนะครับ ตรงนี้นะฮะ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเครื่องนี้นะครับ ใครมีในมืออยู่นะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะหาซื้อโน้ตบุ๊กมือสอง ก็รุ่นนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับว่าจะอัปเกรดกันยังไงนะ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝาเครื่องลงมานะครับ ก่อนทำการอัปเกรดทุกครั้งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะ เรื่องแบตเตอรี่ เรื่องปลั๊กไฟให้ถอดออกให้หมดนะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาเครื่องลงมานะครับ ก็จะเจอกับ เอ็ม เอส ไอ โลโก้ตัวนี้นะครับ ก็ทำการ อ่ะ นอนเครื่องเขาลงนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องสักนิดนึงนะครับ ก็หลังจากที่เราอ่าทำการคว่ำเครื่องลงนะครับหงายท้องเขาขึ้นมานะนะครับ ก็ทำการแกะน็อตทุกตัวเลยนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหลังนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมแกะมาให้แล้วนะนะครับ ผมก็ทำการแกะเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับอ่าทีนี้เวลาเปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็เราก็จะเห็นในส่วนของตัวด้านในนะครับ ก็ประกอบไปด้วยก็จะมีฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ก็คือมาจากที่อ่าทางศูนย์บริการที่เขาใส่มาให้เราเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแรมนะครับ แรมตัวนี้สามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งสล็อตนะครับ คือจะมีสองสล็อตเนาะ คือทางศูนย์เนี่ยใส่มาเป็นแรมสี่จิกให้หนึ่งแถวนะครับ ก็สามารถเพิ่มอีกหนึ่งแถวได้นะครับ ใส่แปดจิกก็ยังได้เลยตัวนี้นะครับผม หรือว่าจะถอดสี่จิกนี่ออกก็ใส่แปดจิกแปดจิกสองตัวก็เป็นสิบหกจิกได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้สิ่งสำคัญสุดก่อนที่คุณจะลงมือทำทุกอย่างเลยนะครับ หนึ่ง ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะครับ สอง แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ อย่าลืมนะนะครับ น็อตตัวเดียวตรงนี้ นะครับเวลาคุณจะไขน็อตออกก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงอย่าให้น็อตมันตกเข้าไปในเมนบอร์ดนะครับก็ค่อยๆออกมาอย่างนี้อ่า ออกมาอย่างนี้แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ขึ้นมา อ่าถอดแค่นี้คุณก็ ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆละ เวลาคุณทำน็อตตกทำอะไรเข้าไปก็ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการช็อตในระบบละนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดูนะครับพระเอกของเราวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับสั่งซื้อเข้ามานะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี Western Digital นะครับของ ดับเบิลยู ดี Blue นะครับจะเป็นรหัส เอส เอ็น อ่าห้าห้าศูนย์นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็น NVMe นะครับ นะเป็น NVMe เอ็ม ทู นะครับความจุก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบจิกนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะวิ่งอ่าวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย เมกะบิต per sec ต่อวินาทีนะครับ นะก็โอเคมาทำการแกะเลยนะครับตอนนี้ผมแกะมาแล้วนะตัวนี้นะครับสินค้าอยู่ข้างในนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีแถมมาให้นะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีแถมนะครับแต่เขาจะมีสล็อตมาให้หนึ่งสล็อตนะครับ เราก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะครับผมนะก็คือรุ่นนี้อาจจะกักสเปคมาสักนิดนึงตอนตอนเขาขายนะตอนผลิตออกมาเอาเอา อ่าแกะขึ้นมานะครับ ทีนี้เราแกะขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับแกะสินค้าออกมาละ นะครับ นะก็แบบนี้นะครับนะ ก็จะใส่ช่องไหนนะครับช่องเขาคือช่องนี้ นะครับช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าวิธีการใส่ใส่กันยังไงนะครับอ่าใส่กันยังไงนะครับ ผมขออนุญาตซูมสักนิดหนึ่งอ่าเราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า วิธีการใส่นั้นใส่กันยังไงนะครับตรงนี้ตรงหัวตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว นะครับให้ทำการถอดน็อตนี้ออกมาเลยนะครับถอดน็อตออกมาเลยนะฮะ นี่นะครับถอดมาเลย เป็นไปได้นะครับขอให้เป็นไขควงที่มันดูดหัวน็อตได้แบบนี้ มันจะปลอดภัยมากเวลาคุณทำน็อตตกเข้าไปในเมนบอร์ดนะครับ นะ ถอดขึ้นมาแล้วนะครับวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่นะคุณสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับสังเกตตรงนี้อ่า ตรงนี้นะครับมันจะมีรูมันจะมีร่องตรงนี้อยู่เห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีร่องหนึ่งตัว ตรงนี้นะครับคุณก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะ ถ้าใส่อย่างเงี้ยถูกต้องถ้าเกิดคุณคว่ำใส่ก็ใส่ไม่ได้ร่องมันไม่ตรงกันเห็นไหมนะครับ นะใส่ด้วยนะครับใส่เข้าไปก็ดันเข้าไปสักนิดหนึ่งอ่าให้แถบให้แถบทองเหลืองทองแดงทองเหลืองเนี่ย มันเข้าไปด้านในนะครับ แถบทองแดงและทองเหลืองก็ไม่รู้แหละ <laughs> อ่ะทีนี้ก็กดหัวมาลงนะครับ หัวตรงนี้มันก็จะตรงกันพอดีนะครับขยับให้มันตรงร่องนะแล้วก็ทำการยึดน็อตให้เรียบร้อย อ่ายึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ใส่ตัว เอส เอส ดี เข้าไปเพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะครับส่วนนะครับตัวเดิม Windows มันจะอยู่ในนี้ นะ Windows มันจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมอยู่นะครับนะ อ่ะซูมเอาออกมาสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ ปกติเนี่ย Windows มันอยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกนี้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เราใส่ SSD เข้าไปนะครับเราก็จะต้องไปลง Windows ใหม่ในตัวนี้เพื่อให้มันบูตได้ไวขึ้นทำงานได้ไวขึ้นนะครับส่วน Windows ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถ format ไดรฟ์ C ได้นะครับไดรฟ์ C เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลอีกนะครับส่วน RAM นะครับถ้าเกิดใครมี RAM นะก็สามารถเพิ่มตัวนี้ได้อีกหนึ่งสล็อต ตัวนี้นะแต่ตัวนี้ลูกค้าบอกว่างั้นขอเพิ่มเป็น SSD ก่อนแล้วกันนะครับส่วน RAM ค่อยว่ากันทีหลังนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าใส่แบตเตอรี่เข้าไป อ่าใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ ทำการยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ น็อตตัวเดียวนะก็หาที่มันไขควงดีๆหน่อยแล้วกันนะที่มันที่มันยึดน็อตได้นะครับดูดดูดน็อตได้เป็นแม่เหล็กนะฮะ มันจะปลอดภัยมากปลอดภัยกว่านะ สำหรับการซ่อมเครื่องหรือว่าการอัปเกรดเครื่องนะครับ ทีนี้โอเคใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับปิดฝาให้เรียบร้อยนะปิดฝาเสร็จแล้วก็ เราก็ทำการลง Windows อะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนคลิปตรงนี้นะครับการลง Windows ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นอ่าขึ้นตัว ที่อยู่ด้านบนจอนี่ครับที่อยู่ด้านบนตัวนี้ให้นะว่าวิธีการลง Windows สิบ การดาวน์โหลด Windows สิบ มาหรือว่าทำ Windows สิบ ลงใน Flash Drive เนี่ยทำกันยังไงนะครับมันไม่ยากเลย แค่คุณดูคลิปตรงนั้นแล้วก็ไปทำตามคุณก็ทำได้แล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับไม่ต้องไปเข้าร้านนะ สอนไปหมดแล้วนะครับทุกอย่างสอนได้หมดแล้วนะโอเคครับผมสำหรับตัวนี้ก็ทำการอัปเกรดแล้วก็ลง Windows ให้กับลูกค้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิด test ให้ดูว่าความเร็วนั้น มันจะเร็วอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับความเร็วที่มันบอกว่าเป็น สองพันสี่ร้อย เมกะบิต per sec ต่อวินาทีนั้นมันจะเร็วสมราคาหรือเปล่านะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากที่ทำการลง Windows เสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวลองมาเปิด test โปรแกรมกันนะครับว่า เครื่องนั้นจะมีความเร็วประมาณไหนนะครับก็มาดูสเปคคร่าวๆนะครับคลิกขวาที่ My Computer แล้วก็เลือกคำสั่ง Property นะครับสเปคตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด Gen เจ็ด ตัวนี้นะครับ RAM มีอยู่ที่ สี่ จิก นะครับผมโอเคเนาะก็ลองเปิด My Computer ดูนะครับดับเบิลคลิกปั๊บอ่ามาเลยนะครับ มาเลยนะครับไวมากนะครับลองเปิดอ่าโปรแกรม Word นะครับ Office ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่าพิมพ์ได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะ นะครับ นะ นะ เรียบร้อยนะครับนะพิมพ์เปิดโปรแกรมปุ๊บปั๊บมาได้เลยนะครับอ่าลองเปิด ลองเปิดพวกอ่า Photoshop ดูสิ เห็นไหมครับนะมาเลยนะครับ เปิดได้ไวนะครับ เปิดค่อนข้างไวเลยนะครับ ลองเปิดพวกอ่า YouTube YouTube ดูนะครับ นี่นะครับ
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ซี
เห็นไหมครับ ไวมากนะครับ เห็นไหมคลิกปุ๊บมาปุ๊บเลยนะครับ คือการอ่านข้อมูลการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะไวนะครับสำหรับ SSD NVMe นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ เร็วในระดับหนึ่งถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคเนาะสำหรับการ test นะครับ การอัปเกรดเครื่องนี้นะครับ ก็จบลงได้ด้วยดีนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ happy กันทีเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวจากฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเนี่ย อ่านช้ามากๆ กว่าจะเปิด YouTube ได้ กว่าจะเปิดอะไรได้นะครับ บวกกับ Windows ของลูกค้าตัวเดิมด้วยนะครับ มันเริ่มหน่วง มันเริ่มมีปัญหานะครับ แล้วก็ลูกค้ามาเจอสภาพอย่างนี้ เปิดเครื่องแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ แล้วก็เปิดงานปุ๊บปั๊บแบบนี้นะครับ feeling มันต่างกันนะ โอเคนะครับผมสำหรับการอัปเกรดของ เอ็ม เอส ไอ วันนี้นะครับ จบลงได้ด้วยดีนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป แล้วก็มาให้ความรู้ในครั้งต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ